คลิปนี้เราอยู่กันที่สกายวอล์กกาญจนบุรีเนี่ย ลองมาเดินในเจ้า แผ่นกระจกตรงนี้หน่อย
ไปแล้วไหม ไปยังไม่ได้เดิน
ลูกอ่าง <laughs> มุมนี้ถือว่าสวยนะ
Wow.
วันวันนี้เป็นวันไอ้เนี่ยไงวันวันส่งท้ายปีเก่าวันที่สามสิบเอ็ดอะ จับไม่ได้นะ อืมมันมีไฟฟ้าสถิตอยู่ มันแล้วแต่คนบางคนก็แตะไม่ได้เลย ต้องระวัง ในราวพวกนี้น่าจะมีไฟฟ้าสถิตอยู่ แตะจางๆก็แตะได้แต่แตะผ่านๆอ่ะเหมือนไฟดูด บรรยากาศมุมข้างบนก็จะค่อนข้างที่จะสวยงาม เนาะ เราเป็นสาวเราจะลุกอัง
ออกไปนับคนนะครับสิบคนครับ
ข้างล่างก็จะเป็นบรรยากาศ
ไม่ถูกครับ มันพูดรู้เรื่องก็ไม่ค่อยจะ
ใช่ครับ <laughs> โอ้มาจากหลายที่
ไกล
<laughs>
เอาออกไปได้แล้วทำเวลาด้วยครับ
ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ลมเย็นด้วยลมเย็นถือว่าเย็นสบายเพราะช่วงนี้มันเป็นหน้าที่อยู่หน้าหนาวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อากาศมันจะ อากาศเว้ยอากาศเย็นสบายรถไอเรือลาก
แล้วก็
มันดังปั๊บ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 เลยไฟแบบไฟขึ้นอ่ะ
จริงๆเอาเอาจริงๆเขาน่าจะทำสูงกว่านี้สักสี่ห้าร้อยเมตรอะ แล้วแบบมีแค่ทางเดินนิดเดียวอะให้มันแบบ <laughs> จะได้หวาดเสียวพิลึกดี <laughs>
ใน ตัวทั้งคู่
นี่แก๊งแก๊งแก๊งโดนไฟช็อตแล้วช็อตอีก
ผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัยจากจากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย บรรยากาศทั้งนั้นเลย วันนี้จริงๆก็มีมีมีทริปมี เขาเรียกอะไรอ่ะก็จะไปหลายที่อยู่แต่ว่าจะไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อ มีเยอะไปเยอะอยู่
ไปเลยแม่ลงเลย พอแล้วไม่กลัวแล้วมั้ง
ไปลงกันเถอะ
ถ้าวันนี้การขอขมานี้เกิดขึ้นกับใจแล้วเราใช้ ไม่ว่า แต่บางคน
ตอนนี้อยู่กันที่ วัดถ้ำคีรีธรรม เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศภายในวัดกันครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบนอกของวัด
ไม่มีนะที่ เศรษฐีตลอดไปนะคะ
เอ้ย
อันนี้ก็เป็นทางทางขึ้นเนาะทางขึ้นที่ว่า จะเข้าไปในถ้ำกันนะครับ <laughs> ก็ค่อนข้างชันกันแหละ โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตรงเนี้ยตรงนี้ทางแคบนิดนึง ทางเข้าจะเป็น เป็นหินนะ
เก่งครับ
อังๆเดินดีๆนะลูก
ลิ้นห้อยแล้วครับ ไม่ถึงเราหรือน้อง เรา ไม่ไก่ แต่ต้องเดินแบบช้าๆ หินมันลื่น
มีแต่หินเลยตรงนี้
ครับผม อยู่กราบดีแต่ว่าอยู่บ้านแฟนผมเลย
ตรงนี้เป็นทางทางลงที่ก็ มีแต่หิน ต้องคอยลงลงก็คอยระวัง
เดินไม่ได้
ทางแคบ รอบด้านก็จะเป็นป่าไผ่นะ ดูหน้าเจ้าอังหน่อย <laughs> หอบและจาง บอกให้ออกกำลังกายก็ไม่ออกเป็นไงทีนี้ ถึงแล้วอันนี้เป็นปากถ้ำครับ
ปลาหัวโขกอ่ะ ไม่ โอ้โห
ค่อนข้างมืดในนี้
ซ้ายขวานี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจมูกและปากของท่านนะครับหมวกท่านจะอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนวดเคราของท่านนะครับ ตรงนี้จะเป็นหัวไหล่ของท่านเหมือนกับว่าท่านนั่งสมาธิอยู่นะครับ สามารถเอาโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับ ทุกจุดที่ผมบอกสามารถกราบไหว้ขอพรได้ทุกจุดเลยนะครับ แต่ห้ามวนนะครับ ให้ใช้คำว่าขอบแทนนะครับ
พอลงมาข้างในก็ มันค่อนข้างจะมืด แต่ว่ามองมองมองอะไรไม่เห็น <laughs> ไม่ได้เอาไฟฉายเข้ามาด้วย
แม่มานี่
อังอังตามป้ามาลูก
ตรงนี้นะครับจะเป็นหินย้อยธรรมชาตินะครับ ตรงนี้สามารถถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอได้นะครับ แต่ห้ามสัมผัสหรือว่าจับนะครับ สัมผัสแล้วจะเป็นแบบจุดนี้นะครับ จะเสียนะครับ ด้านบนนี้ก็มีนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ได้นะครับ เดี๋ยวจุดสุดท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับที่ปลายสุดของคุณครับสามารถเอากระเป๋าเดินออกมาวางนะครับแล้วเอามือคุยเข้าสามรอบนะครับเหมือนกับว่าคุยเงินคุยทองเข้ากระเป๋านะครับหรือว่าอวยพรนะครับ
มืดมาก
อธิบายต่อเลย ด้านในนี้นะครับให้มองเข้าไประหว่างกลางวงของยากครับจุดนี้แต่ละคนจะเห็นไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าบุญของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับบางคนที่คนไม่ไปเลยนะครับ
พอ พอตอนกลับขึ้นเนี่ย ชัน มีคนหอบหนึ่งคน ไอตอนตอนขามาใช่ปะก็ยังพอมีแรงแต่พอขากลับอะที่ว่าต้องขึ้นจากถ้ำด้วยแล้วต้องมาปีน
โอ้ย
ปีนทางทางทางเดินกลับด้วยโอ้โหขึ้นลงขึ้นลง
แต่หนูว่าลง สบายกว่า
<laughs> ก็ยัง ก็ก็ก็ ก็มีหอบเล็กๆอ่ะ รอบด้านก็มีแต่ไม้ไผ่อ่ะ ต้นไผ่กอไผ่ แต่ไม่หมดเลย
รอด้วยครับ
แล้วก็มีคนหอบแล้วหนึ่งตำแหน่ง
มาจริงนี่คือ
ใจสู้หรือเปล่าเนาะคนนี้ <laughs> พอออกจากถ้ำใช่ปะพอตรงมาหน่อยอ่ะตรงนี้ก็จะมีพระองค์ใหญ่แอบไว้ ถ้าถ้าใครไม่ได้สังเกตอ่ะก็จะไม่เห็นเพราะว่า บังต้นไม้ เห็นยากพระองค์นี้เห็นยาก ต้นไม้ที่สูงแล้วก็บังมิดเลย
ชามหรือบ่วงห้ากบาทนะคะ ไปขอพรปู่ในถ้ำได้นะคะ ให้ติดต่อได้ที่เจ้าหน้าที่ใบสีนะคะ
ถือว่า คนเยอะนะ
เดี๋ยวจะมี
เพราะว่าลานจอดรถก็รถเต็มเลย
เจ้าภาพนะครับตัวน้อยนะครับเป็นเจ้าภาพ นะครับเป็นเจ้าภาพรำถวายองค์ปู่องค์ย่านะ เพื่อเป็นศรัทธาบุญการนะครับ
เดินเข้ากัน ภายในโบสถ์แต่ว่ายังสร้างยังสร้างไม่เสร็จ นี่องค์พระประธาน สวยครับ ถ้าเสร็จแล้วน่าจะ ตะการตาน่าดู ตอนนี้เรามาถึงวัดถ้ำพุว่าเนาะ บรรยากาศก็จะเป็น วัดอยู่ในหุบเขา เดี๋ยวเรามาเดินชมบรรยากาศกันต่อกับวัดนี้
ต้อนรับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน เอายินดีต้อนรับนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะเดินตรงมาด้านนี้เลยนะ
เดี๋ยวเรามา
เอาทองไปเขียนชื่อนามสกุลตัวเรานะ
เข้าในนี้กันในนี้คืออะไรอะสวยมากเลยอะ
ไม่เห็นมีถ้ำเลย
สวยครับแล้วก็ในนี้อากาศค่อนข้างเย็นเลยอะเย็นถือว่าเย็นสบายเลยแหละ มีหินย้อยเต็มไปหมดอะ
พ่อหนูเกิดวันอังคาร
อืม
อังคาร
อ่างมาทางนี้ก่อนลูกมา วิกเตอร์มาทางนี้ก่อนมา
โอ้ใครขุดเนี่ย จริงไหม จริงไหม
สวย แล้วก็เย็น เย็นสบายมากเลยอะ ไปชมในถ้ำกันต่อฝั่งโน้น อืมในในถ้ำมีน้ำหยดอยู่แล้วลูก เย็นมากนะอากาศในเนี้ย ดูหินก้อน หินยื่นหรืออะไรเนี่ยหินก้อนนี้ต่ำมากเลยอะ เนี่ยก้อนนี้
อ่าใครจะสร้างพระสร้างบุญสร้างกุศลสร้างสิ่งที่เป็นสิริมงคลนะก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธา
เออยังไม่กัดเลย
ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
ขาดแล้วนะ
นะที่อยู่ในสถานลานบุญแห่งนี้นะคุณโยม
ร้านขาด ขาดแล้ว
บรรยากาศโดยรวมนะผมว่าวัดเนี้ยเย็น
ต่อใจส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะก็เป็น
เย็นสบายบรรยากาศ ค่อนข้างดีดูจาก
ทางด้านนี้เลยก็ขอเจริญสุขสวัสดี
โซนโซนแบบเนี้ยมี
ยินดีต้อนรับญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะที่อยู่ในสถานลานบุญแห่งนี้นะ
มีหลายหลายโซนนะเป็น ต้นไม้ดัดต้นไม้แต่งสวยๆอะทางฝั่งด้าน
คุณโยมที่เพิ่งเดินทางมาถึงนั้นก็
ทางขวามือของผมอะ
โยมสวัสดีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะได้ร่วมบุญหล่อพระนะวัดเป็นประชาที่ทางด้านนี้กันเลยนะเอาเจริญสุขสวัสดี
แล้วก็มี บรรยากาศกว้างๆครับผม เย็นนะเย็นสบาย เดี๋ยวไปไหนกันต่อหรือเปล่าก็เดี๋ยวดูโปรแกรมกับ
นะคุณโยมท่านใดจะร่วมบุญสร้างพระหล่อพระนะวัด
คณะทัวร์อีกทีแล้วกัน สำหรับวันนี้เดี๋ยว
นะ สถานลานบุญแห่งนี้เลยนะ
แค่นี้ก่อนแล้วกันวันนี้
สวัสดี
เดินเหนื่อยแล้วแหละ
ต้อนรับญาติโยม
<laughs> สองชั่วโมงแล้วเดินเที่ยวเดินเล่นเฉยๆอะ
เพื่อจะร่วมบุญสร้าง
ตรงนี้ก็จะเป็น จุดชมวิว วัดเขา ถ้ำปูน ซึ่งวิวก็ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลย
ผมมาอยู่ที่
อุ้ยมีแพมีเรือลากเห็นป่ะฝั่งนู้นไกลลิบๆอ่ะ
ครับ
อ่ะมองไม่ค่อยเห็นหรอก กล้องไม่ชัด บรรยากาศจะเป็นวิวภูเขาสวยๆทางนู้นทางนู้นจะเห็นเห็นเห็นพระเห็นนะมีพระพุทธรูปอีกองค์อะทางนู้นทางคนเขายืนถ่ายรูปกันอะเห็นนะ องค์นั้นอยู่บนเขาเลยนะวัดอะไรไม่รู้ องค์เบลอเลย ในมุมโซนเนี้ยก็จะเป็นพวกพวกร้านอาหารเนาะมี ร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้เป็นจุดชมวิวไง สวยดีอะตรงนี้อังอัง
ให้หนูหน่อยได้ไหม
ได้สิลูก เดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ มี <coughs> บรรยากาศก็จะคล้ายๆกับวัดแรกที่ไปนะก็จะมี มีกอไผ่อะเต็มเลย เดี๋ยวนี้แห้งหมดเลยแล้วอังนะ ดู กอไผ่ไม่แห้งจังก็ไม่รู้ รถนี้ก็รถเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวรถมาลูก
ไปดีกว่า
ทำไมอ่ะ ขึ้นมาดูก่อนสิ
ปวดขาแล้ว
<laughs> ก็จะประมาณเออเหมือนกับวัด ป่าวัดอะไรนะดูดูมีแต่ <laughs> วัดบนเขาอะมันก็จะมีความสวยงามของเขาด้วยธรรมชาติที่ห้อมล้อม แต่ว่าด้วยช่วงนี้เป็นหน้า หน้าหนาวอะเนาะ สีเขียวก็เลยหายไปเยอะเลย แต่ใบไม้แห้งๆ ไปอ่างเราลงไปข้างล่างกัน วัดนี้มีเจ้าพวก ไก่อะไรไก่แจ้ปะเต็มเลยอ่ะ จากโน้นอะแล้วก็มีนี่เลย นกยูง <laughs> อยู่ ไปโชว์หางเขา ว่าอะไรวัดมีไฟ
ไม่ใช่
สรุปอังอังบอกว่ากลับบ้าน เมื่อยแล้วตั้งแต่เช้า
ยังไม่มั่ว
ฮะ
ยังไม่มั่ว
ยังไม่มืดยังไม่เมื่อย <laughs> ไปไปที่รถกันดีกว่า